สวัสดีครับผม เจอกับลูกชายชาวนาเหมือนเดิมครับกับพ่อใหญ่อ้วนครับวันนี้ครับ ก็มากับพ่อใหญ่อ้วนนี่ก็มาดู รีวิวแปลงที่ให้รับชมกันครับผม แปลงที่สวยๆราคาสบายกระเป๋าครับ นี่ครับด้านหลังเราเลย สูงๆสวยๆเป็นไร่ไร่มันครับ เอ่อ ก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชน โอเคครับผม ไปเจอกับพ่อใหญ่อ้วนครับผม
ครับ สวัสดีครับผมพบกับผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาอีกเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วนครับ ครับผม วันนี้เราอยู่ตรงไหนเนาะพ่อใหญ่อ้วนเนี่ย
อ่าวันนี้มาอยู่หนองสวงครับอุ้ย
ครับ
อยู่หนองสวงครับอ่าอำเภอขามทะเลสอเหมือนเดิมครับผม
ครับผม ครับ
ที่ แปลงนี้ครับไร่มันที่สวยครับ
โอ้ไร่มันสวยๆนี่นะครับ
อ่าราคาสบายกระเป๋าอย่าง ลูกชายชาวนาว่าแหละครับ
ครับผม นี่ครับผมแพนกล้องให้ดู
แปลงนี้สองแปลงแล้วครับสิบสี่ไร่สามงานครับ
โอ้สิบสี่ไร่สามงาน
ครับผม
นี่ครับ
ไปนู่นขอบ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 สุดท้ายอยู่นี้ขอบท้าย
คุณผู้ชมครับ
นี่ต้นข่อยแล้วก็ไปกอไผ่แล้วก็ไปกอไผ่นู่นครับขอบข้างใน
อ๋อ ไปนี่ครับโค้งไปนี่ครับแล้วก็ไป กอไผ่นั้นแล้วก็ตรงไปนู
แล้วก็ไปต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับแล้วก็ออกไปนู่น
้น ต้นไม้ใหญ่นู้นครับ
ครับ
แล้วก็ไปทางนี้ ก็
ที่ที่ด้านข้างนี่ติดทางสาธารณะตลอดแนวเลยนะครับ
อ๋อทางสาธารณะตลอดแนวเลย
ครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวพาออกไปดูเดินออกไปดูเนาะ
ครับ ครับผม
นั่นเนี่ยออกไปดู
นะครับตามพระอ้วนไปครับผม ด้านขวามือเรานี่ก็จะเป็นหมู่บ้านคนเนาะเรียกว่าเนาะ
ได้ครับบ้านหนองกกวัดหนองกกครับ
อ๋อครับจะเห็นหลังคาบ้านอยู่ครับนี่ครับ เป็นชุมชนครับผม ก็ถือว่าไม่ไกลจากชุมชนครับผม ไปเราตามพระอ้วนไปครับ นี่ครับแปลงซ้ายมือของพระอ้วนนี่เลยครับ เป็นไร่มันครับ
โอ้โหมันงามอย่างนี้แสดงว่าดินดีครับ
ครับผม
ดินดีก็ใส่ปุ๋ยเยอะ
ครับ
นี่ทางสาธารณะนะครับอยู่ในเขตรับผิดชอบของอบตหนองสวงนะครับ
นี่ ครับแต่ยังเป็นลูกรังอยู่เนาะ
เห็นว่าจะมีการพัฒนาเป็นหินคุกเป็นคอนกรีตอยู่ครับผม
ครับผม นี่ครับ
ที่แปลงนี้เหมาะกับซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ
ครับ
หรือว่าไว้ทำ ที่อยู่อาศัย
ครับ
เสาไฟฟ้าสามเฟสยังอยู่นู่นห่างประมาณร้อยเมตรครับ
นู่น อ๋อไฟฟ้านี่ห่างอยู่ประมาณร้อยเมตรเนาะ
ครับผม
ครับผม
ประมาณร้อยเมตร
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้โซลาร์เซลล์กันแล้ว
เนาะ ใช้โซลาร์เซลล์ประหยัด ค่าไฟแพงครับ <laughs> นี่ครับ แผงใต้มือของเรา
ทีนี้เจอฉีดยาครับ
ไร่มันสูงๆสวยๆ ทางสาธารณะนี่ยาวตามที่มาเลยครับ
นู่นถึงต้นไม้ใหญ่นู่น
ครับ นู่นครับเดี๋ยววันบอกมุม มุมขอบนี่ถึงต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่เราคงจะเดิน รีวิวอ้อมไม่ได้ครับ เราก็อยู่ประมาณนี้ รถพี่อ้วนจอดอยู่ด้านนู้น นะครับตามพี่อ้วนไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามีโดรนนี่เราจะถ่ายมุมสูงให้ดูนะเนาะ
ขับรถเลย
<laughs> ไอ้สนับสนุนดาวได้นะครับ
อันนี้เจ้าของที่นะครับเจ้าของที่ไม่อยากออกสื่อนะครับนี่เจ้าของที่
ครับ ไอ้สนับสนุนดาวเราให้เรา ซื้อโดรนบินได้นะครับ โดรนโดรนบินดูที่ครับ
จริงๆก็ต้องเบียดต้องเบียดถนนนะเนาะพูดถึงว่า
ครับ
ถนน
อ่ะนี่รถพี่อ้วนครับจอดอยู่ตรงนี้
ถอยรถออกก่อนไหม
ไม่เป็นไรเดินอ้อมไปทางนี้ก็ได้
เอาไหมนี่เข้าไปที่ไหม
เข้าครับเราจบกันที่เรา ทางเข้าก่อน
มีทาง
นี่ครับทาง
ครับผม
ทางเข้ามาก็เข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ครับประมาณสัก
ทาง ประมาณสักร้อยเมตรนะครับเสาดูเสาไฟฟ้านะครับ
อ๋อร้อยเมตร
มันจะมันมันจะเลี้ยวเข้ามาอ่าถ้าถ้ามาทางมันเข้าได้สองทางแล้วครับ
ครับผม
เลี้ยวเข้ามาช่วงหน้าโรงเรียนอ่าบ้านหนองกกครับผม
ครับหน้าโรงเรียนเลยเนาะ
ครับผมประมาณร้อยเมตรครับ
ครับหน้าโรงเรียนโรงเรียนที่อยู่ตรงด้านนู้นครับ
ใช่ครับนั่นเสาไฟฟ้านะครับหมู่บ้านชุมชนครับ
แล้วก็เข้ามานิดหนึ่ง ประมาณร้อยเมตร
ที่แปลงนี้ถือว่าอยู่ในชุมชนนะครับ
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวพามา
ไป
หน้าแปลง
นี่ครับแปลงนี้ครับ สูงๆสวยๆราคาสบายกระเป๋าครับผม
ครับ ครับผม
คุณผู้ชม
อยู่มุมนะไล่อยู่มุม
อ๋อนี่มุมอยู่ตรงนี้
ตรงนั้นครับแล้วก็ยิงยาวตรงไปนู่นตรงไปตรงไปต้นไม้นะครับ
ครับ อ๋อตรงไปต้นไม้นู่น
โอ้โหสิบสี่ไร่เกือบสิบห้าไร่เยอะนะครับนี่
ครับ
ดินสวยๆดูปลูกมันงามนี่
ที่ตรงนี้เข้ามารีวิวอะไรเนาะพี่อ้วนเนี่ย
ที่แปลงนี้เหรอครับ
ครับผม
ที่แปลงนี้สองโฉนดนะครับรวมแล้วสิบสี่ไร่สามงานครับผม
ครับผม ครับผม
สิบสี่ไร่สามงานมาให้รีวิว อ่าขาย
ครับ
พูดได้เนาะ
ได้ครับ
เออไร่ละครับผม
ครับ
เพียงละไร่ละแสนห้าแสนห้าเท่านั้นครับผม
ครับผมไร่ละหนึ่งแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ห้า ครับผม
ครับผมพร้อมโอนนะครับ
โอ้ ราคาสบาย
พร้อมโอนครับ ครับผม
รา ราคาสบายกระเป๋าจริงๆด้วยครับ
พร้อมโอนนะครับ
คุณผู้ชม
ใช่ครับ
อ่าพิกัดอยู่ที่ หนอง
บ้านหนองกก
หนองกก
ครับผม
ตำบลหนองสวงเนาะ
ตำบลหนองสวง
ครับ
อ่าเจ้าของที่ครับหมู่อะไรครับ หมู่หมู่สี่ครับตำบลเอ่อตำบลหนองสวงครับ
หมู่สี่ ครับผม
อำเภอขามทะเลสอนะครับ
ครับ
ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับอ่า ซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าทำเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าทำไร่ทำสวนโคกหนองนาได้หมดนะครับเพราะว่าอยู่ใน
ครับผม
อ่าถิ่นที่แบบไม่ที่แบบที่เจริญแล้วครับ
ครับผม
ครับผมราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับแถวนี้
ได้เสนาเองครับคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ ถ้าสนจิตสนใจยังไงก็
ติดต่อ
สามารถติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้ทางไหนเนาะพี่อ้วน
เอาเอาเบอร์ผู้ใหญ่บ้านก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าศูนย์เก้าหกศูนย์สี่หก หกสองหนึ่งเก้าครับผม
ครับผมอ่าอีกหนึ่งเบอร์นะครับของลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับ อ่าศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เรามีช่องทาง ด้านไหนเนาะให้รับชมกันครับพ่อใหญ่อ้วน
ติดตามเข้าชมแปลงสวยๆอย่างแปลงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็สามารถดูได้แล้วนะครับ
ครับ
ช่องเพจ Facebook ของผู้ใหญ่อ้วนนะครับไอช่องช่องรวมนะครับรีวิวบ้านที่ดินผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาครับ
ครับผม ครับ ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับ ชื่อเพจนะครับลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับ แล้วก็
แล้วมีอีกไหม
มีอีกหนึ่งช่องทางครับผมเป็นช่อง YouTube ครับ
โอ้โหไปทั่วประเทศเลยช่องนี้
ครับผม ช่อง YouTube ก็ชื่อช่องลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับก็เข้าไปรับชมเราสองคนรีวิว ที่ดินสวยๆได้ ทุกวันครับผม
ครับผมยังไงฝากติดติดตามด้วยนะครับสนจิตสนใจก็ทักทายมาได้นะครับพา
ครับผม
คุยกับเจ้าของได้เลยครับผม
ครับ
ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วเนาะ
ครับผู้ใหญ่อ้วนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับคุณผู้ชม แปลงสูงๆสวยๆ เขตอยู่ตรงนี้ครับ ต้นไม้น้อยๆเนี่ย ตรงไปนู้น ไปหาต้นไม้ใหญ่นู่นครับ แล้วก็โค้งไปนู้นไปหากอไผ่นู่นครับ แล้วก็ จากที่เราเดินมากี้เนี่ยก็เดินมาตรงเนี้ย เลาะมาเนี่ย มาถึงรถนี่ครับ โอเคครับผม ไฟฟ้าก็อยู่ประมาณสัก ร้อยเมตรนี่นะครับถึง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ